สวัสดีค่ะ ร้าน Waxing Home เชียงใหม่ค่ะ วันนี้เรามาแว็กขนขากันค่ะ ก่อนอื่นนะคะ เราทำความสะอาดด้วย P-On ของ GIGI WAX นะคะ ตัวนี้มีตัวช่วยยับยั้งแบคทีเรียนะคะ เช็ดให้ทั่วบริเวณที่เราต้องการจะแว็กได้เลย จากนั้นนะคะ ทาแป้งค่ะของ GIGI WAX เช่นกันค่ะ เพื่อลดความมันบนผิวนะคะ แล้วก็ปกป้องผิวก่อนที่เราจะแว็กนะคะ ค่ะ จากนั้นลงครีมแว็กได้เลย วันนี้เราใช้เป็น Dark Honey ของ GIGI WAX ค่ะ สูตรนี้นะคะจะเหมาะกับคนผิวแห้งนะคะ แล้วก็ได้กับทุกสภาพผิวค่ะ แล้วกระชากออกนะคะ ย้อนแนวขนด้วยความเร็วนะคะ เก็บให้ทั่วบริเวณขาเลยค่ะ ทั้งสองฝั่งนะคะ ให้ทั่วเลย ผิวค่อนข้างจะเรียบเนียนทันทีหลังจากที่เราแว็ก ตัวนี้นะคะจะไม่ค่อยเหลือเศษขนให้มาเก็บซ้ำนะคะ ค่อนข้างจะหลุดออกทั้งรากทั้งโคน เรียบเนียนเลยค่ะ เรามาดูกันค่ะ ความแตกต่างของบริเวณที่แว็กแล้วกับไม่แว็กนะคะ จะดูผิวสว่างขึ้นมาทันทีเลยค่ะ ผิวตรงนั้นเรียบไปหมดเลยนะคะ เราก็มาเก็บต่อทั้งสองข้างให้เกลี้ยงเลยค่ะ เรียบร้อยทั้งสองฝั่งแล้วค่ะ ผิวเรียบเนียนสวยงามค่ะ